สดีชาว Overwatch ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแคมเปญของ HALLOWEEN ครับ พอเข้าเกมมาอยู่ดีๆ ผมก็ได้ไอเทมฟรีเลยครับ เป็นภาพ display ของตัวแซมบ้านะครับ สามารถเอาไปเปลี่ยนได้เองเลย แล้วก็อีกอันนึงที่ผมไม่คิดว่าจะได้มาก่อนอยู่ดีก็ได้ก็คือ skin เป็นขั้น Legendary เลยเพื่อนๆ สีทองครับ ในส่วนของของรางวัลฟรีที่เป็นรูป display นี่ครับ เพื่อนๆมาเปลี่ยนที่ Career Profile นะ เปลี่ยนปุ๊บก็ขึ้นในรูปโปรไฟล์เราแบบนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ skin ที่ได้มาฟรีนี่ของ Reaper ที่ผมพูดถึงนะครับ นี่สวยไหมสวยไหมมีปลาหมึกเกาะหลังด้วยนะครับ ออกเป็นลักษณะเหมือนผีดิบผีดิบโจรสลัดอ่ะผมให้นิยามอย่างนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของตัวละคร skin ตัวละครสวยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมี skin ปืนครับนี่ skin ปืนผมบอกเลยว่าเป็นแบบผสมผสานระหว่างเหล็กนะครับ มีการแกะสลักมีงานไม้ปนอยู่ในตัวปืนด้วยนะครับ ข้างในมันเหมือนเป็นปืนแบบโจรสลัดนั่นแหละ พอลองเอาไปเล่นจริงเนี่ยข้อดีของการที่รูปทรงปืนมันดูเรียวๆแบบนี้นะครับ มันดูแบบพุ่งๆหัวแหลมๆอย่างเงี้ย มันดีกว่าสำหรับผมนะมันดีกว่าพวก skin ที่มันอ้วนๆนะครับปืนอ้วนๆของตัว Reaper เนี่ย skin อื่นๆ สักหน่อยนะครับ มันอย่างน้อยมันช่วยบังหน้าจอน้อยลงทำให้การยิงเนี่ยรู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ชอบ skin แบบที่ผมชอบก็คือว่าผมไม่ชอบให้ปืนมันดูอ้วนเกินไปนะครับ อยากให้มันดูมีหน้าเรียวๆนิดนึงนะครับ เพราะยังไงซะตัวปืนมันก็อ้วนๆอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเวลาใช้ผมรู้สึกว่าถ้ามันหน้าเรียวๆอ่ะผมยิงแล้วผมรู้สึกถนัดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะ มาดูในส่วนของ shop กันบ้างนะครับ นี่ skin แรกคิริโกะครับ อันนี้มาเป็นแบบ skin แบบชื่อ Witch เป็นแม่มดนะครับ ก็ใครอยากเล่นคิริโกะสายแม่มดก็จัดไป skin ถัดมาครับของ Junker Queen ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ยน่าสนใจรูปลักษณ์มันเหมือนแบบชาวร็อกไงก็ไม่รู้นะสายดิบเถื่อนนะครับ อันนี้เป็นเซต skin 4 ตัวเลยนะครับ 4,400 เครดิตเนี่ยเราได้ทั้ง 4 skin นี้เลยนะครับ แต่ผมก็บอกว่ามันก็คงไม่ได้ถูกใจทุกอันหรอกค่ะเราชอบอันใดอันนึงเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ดูดิมันลดมาจาก 7,000 กว่าเนี่ยก็เอาเป็นว่าสำหรับผมถ้ามี skin ที่ชอบเกิน 2 ขึ้นไปในนี้เนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเหลือแค่ชอบแค่อันเดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ลองมาดูเซตนี้กันบ้างครับเพื่อนๆ เป็นเซตของ skin ระหว่างตัว Junkrat กับ Roadhog หรือว่า Roadhog ฮอกอะไรประมาณนี้แหละฮะผมออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า 2 ตัวนี้เป็น 2 skin ที่ผมรู้สึกว่ามันหายากนะครับ แล้วถ้าใครได้ไปครอบครองก็ถือว่าเป็น limited ระดับหนึ่งเลย แถมคุ้มด้วยเพราะตัว Junkrat เนี่ยเขามีอุปกรณ์มากมายทั้งปืนทั้งระเบิด รวมถึงไอ้ล้อ ulti ที่ติดอยู่ข้างหลังที่มักจะได้ kill เยอะๆครับก็เปลี่ยนด้วยจากล้อระเบิดที่เรามักจะคุ้นๆเป็นหนามๆเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นหลอดไฟเป็นหลอดทดลองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าธีมครับนักวิทยาศาสตร์กับแฟรงเกนสไตน์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีงบก็จัดไปครับอีกตัวนึงคือแซมบ้าตัวนี้ปวดหัวมากเวลาเจอครับก็นี่เป็น skin แบบผีดิบของเขานะขายแยกมาเดี่ยวๆนะครับ นอกจากนี้ครับข้างล่างยังมีอีก 5 ตัวละครครับ ตัวนี้คือ Ash skin Warlock นะครับ เจ้าของวลีเด็ดอย่าง Bob Do Something นะครับ และนี่ก็คือมอยล่านะครับ ตัวฮิวตัวดูดตัวโอ้ยตัวป่วนนะครับ เท่มากนี่เป็นผมขาว เป็นนางพญาผมขาวเลยแคสซิดี้แคสซิดี้โอ้ยอย่างกับแวนเฮลซิงครับเพื่อนๆ เอามาล่าผีดิบเออก็เข้าธีมมีนะ HALLOWEEN นะเนาะนี่ครับเจสันทุยไม่ใช่ นี่คือโซเจอร์76ครับ เพียงแต่ไม่ได้ถือมีดครับ เราเลยไม่เรียกว่าเจสัน แต่ใส่หน้ากากฮอกกี้เหมือนกันนะครับ เออ ก็เป็นเจสันในเวอร์ชั่นแบบ Overwatch ไปละกันนะครับ และอันนี้ก็เป็นมัมมี่ แต่เป็น skin ของอันนานะครับอันนาอันนาอันนาเรียกงี้ละกัน เป็นสาย support ยิง sniper นะครับ ปวดมากเหมือนกันเวลาเจอใน rank แล้วก็ skin สุดท้ายครับที่เห็นนะครับ ก็คือเป็น skin ของเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะได้ทั้ง skin นะครับ แล้วก็ได้พวกสเปรย์นะครับ ได้เสียงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองจัดกันดู ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ไม่ใช่ skin แล้วก็จะเป็นรูป display ที่ใช้แค่100เครดิตก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่า skin ในรอบนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ skin HALLOWEEN ในรอบนี้น่าสนใจ ถ้าใครมีงบแล้วก็เป็นสาย limited ชอบสะสมของ limited ก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หรือสร้างความบันเทิงให้กับทุกๆ คนได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้กดติดตามนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับวันนี้ Rock over game ลาไปก่อนสวัสดีครับ